มหามงคลววังพรมนะครับ วันนี้ยก 5 ออกมาเดินเป็นตัวแพ้พ่ายให้กับก้องเกียรติ ท.พราน49 โดนล้างแค้นได้สำเร็จ เดี๋ยวไปดูครับบรรยากาศ หลังเกมครับทีมงานจะว่ายังไงบ้างครับสำหรับมหามงคล
ชิงดำพอแดงเดินออกมาออกตรงแพ้เลย ออกมาแพ้เลย
ไปเดินต่อยทำไม
มวยยืนเตะดีๆ
โอ้ยไปต่อยมวยมัน
ต่อยมวยไม่ฝืนเลยอ่ะ
ไม่มวยมันไม่แพ้ เดินต่อย
ต่อไม่รู้
มันว่า ไปเดินต่อยบอกไปเดิน
บอกให้โยกไปเตะซ้ายดันออกเตะ
ลุงบอกให้เตะไปเดินต่อยมันส่ง
ให้ชิงดำเลย
เป็นไงมหามงคล เกิดอะไรขึ้นน้อง
อ๋อนึกว่า
คือปะทะไปเรารู้สึกไงมัน สู้ความแข็งแรงเขาไม่ได้เหรอ
รถเยอะครับรถเยอะ น้ำหนักมีผลครับ
ก็คุมมาพอสมควรแหละ
ครับ
ใช่ไหมเพราะวันนี้เราต่อยเวทเล็กหน่อย
ครับ
เวทจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต่อยประมาณเท่าไหร่
ถ้าต่อย129ตอนกลางคืนได้ครับแต่ตอนกลางวันนี่เหนื่อยเหนื่อยนะครับ
โอ้เพราะกลางวันเราไม่ค่อยสันทัดด้วย
ครับผม
แล้วต่อยกลางวันล่าสุดเมื่อไหร่นะ
เมื่อ ได้ปีกว่าแล้วครับ
ก็ไม่ได้ต่อยเลยต่อยแต่กลางคืน
ครับผม
นะครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับเราหน่อย
ก็ขอโทษทุกกำลังใจครับ
ครับผม
ข้างหน้าว่ากันใหม่ครับ
ไปเดินต่อยโยกเตะซ้ายโยกเตะซ้าย มวยชิงดำไปเดินต่อยมันก็เป็นมวยทรงแพ้เลย เป็นมวยแพ้
ผมบ่รู้ครับนึกว่า
แพ้หลาย
ครับนึกว่าแพ้หลายบ่รู้
กระลุ่งกับเบิ้งว่าแพ้หลายแต่มันแพ้ความแข็งแรงเขา
แต่มวย
แพ้ความแข็งแรงเขาแต่มวยมันราคามันออกมาชิงดำ
ราคาออกมาชิงดำ
มันออกมาชิงดำต้องโยกเตะซ้ายลุงยังบอกโยกเตะซ้ายจังว่าเขาจับ
เตะ
เพราะเขาเป็นยางต่อยมันส่งแพ้หลาย เข้าใจบ่
มวยราคาหมดแล้วเสียอะไรเหมือนกัน
ลุงไปสอนยกซีบอกว่าโยกเตะซ้ายเอาจังว่าเขาจับจังว่าเขายืนขาเดียวกับดึงให้เขาลง
ถ้ามวยยกห้าออกมายืนดีๆแล้วออกตีนแล้วกินเลย ไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยยืนดีๆตี
ยืน
เตะมาสักสองตีนชนะราคา
แน่นออกชนะแล้ว
เออ
ผู้ติดตามเชื่อ